สวัสดีครับ ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวนนท์45 จังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกให้ลูกค้าอยู่เสมอ แล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับผมสวัสดีลูกค้าใหม่ด้วยนะครับแล้วผมขอขอบคุณลูกค้าเก่านะครับรวมถึงพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาคอยดูคอยสนับสนุนผมนะฮะแล้วผมบอกได้เลยว่าถ้าลูกค้าใหม่ที่เพิ่งมาเจอนะครับไม่ต้องแปลกใจผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกชนิด วันนี้อาจจะใส่กางเกงขาสั้นนิดนึงนะเป็นวันอาทิตย์นะครับลูกค้าเพราะปกติผมจะใส่ขายาวตลอดนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับจะใส่เสื้อสีดำนะครับเพราะเนื่องจากความรักคุณแม่นะครับก็จะใส่เสื้อสีดำมีวันนี้ขอสลับสีขาวบ้างนะครับลูกค้านะครับ เข้าหน้าหนาวแล้วนะสังเกตดูอากาศจะเริ่มเปลี่ยนนะผมอยากให้อากาศเย็นจัดเลยเพราะว่าแหล่งเศรษฐกิจการท่องเที่ยวครับอย่างเช่นทางโซนภาคเหนืออีสานหรือตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆจะได้คึกคืนนะลูกค้านะครับจะได้มีเงินสะพัดในประเทศนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมเอารถที่ใช้งานดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับลูกค้านะครับเหมือนที่ผมบอกว่าผมเป็นคนรีวิวคือเราอ่ะชื่อเต็นท์ว่าเซ็นทรัลคาร์ผมขายรถเฉพาะเต็นท์ของผมเองนะครับเราไม่ได้รับรีวิวให้ใครนะฮะเฉพาะเต็นท์ของเราเองเท่านั้นอยู่ติวนนท์45 จังหวัดนนทบุรีนะครับลูกค้าและผมเป็นคนถ่ายคลิปแบบ take เดียวจบนะครับและที่สำคัญผมเจอตำหนิตรงไหนผมบอกตามความเป็นจริงทั้งหมดนะและผมไม่ตัดต่อคลิประหว่างทางวันนี้นะครับลูกค้าที่ใช้อยู่แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงว่า Isuzu MU-X เป็น SUV ที่ขับดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับลูกค้าหนีไม่พ้นอีกแล้วนะครับผมไม่ค่อยมีมาหลังๆนะฮะเพราะว่าบางทีมาไม่ได้ลงคลิปเลยลูกค้ามาตัดหน้าไปก่อนนะเป็นลูกค้าเก่านะครับเดี๋ยวนี้ผมจะได้มาถ่ายคลิปแล้วนะครับกับ Isuzu MU-X ปี 2014 ครับลูกค้าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Common Rail ดีเซลเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับ 2.5 เทอร์โบนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ขับดีมากคันนี้เป็นตัวขับ2นะครับแต่เป็น SUV 7 ที่นั่งที่น่าใช้งานมากครับราคาผมบอกเลยว่าไม่ถึง 500,000 แล้วนะครับเมื่อก่อนนะขายกัน 7-8 แสนนะตัวนี้นะฮะรถยังหล่ออยู่และขับดีมากนะลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าหาใช้งานอยู่หรืออยากจะเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้เดี๋ยวผมพาไปชมแบบละเอียดเลยครับลูกค้ากับ Isuzu MU-X นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 เทอร์โบนะครับต้องบอกเลยว่าเป็น SUV หนึ่งรุ่นที่ทรงยังหล่อและขับดีมากและยกลำดับให้เลยว่าเป็นรถที่ขับดีดูแลง่ายช่างมีทุกตำบลครับลูกค้านะฮะน้ำมันประหยัดด้วยนะครับเนื่องจากเป็นแบรนด์ Isuzu ที่ผลิตเครื่องยนต์ออกมาระบบ balance ต่างๆค่อนข้างให้ความดีเลยนะครับถ้าถามผมนะตอบโจทย์มากครับรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะฮะแก้มหน้าแก้มข้างประตูทุกด้านเดิมโรงงาน 100% นะครับรถสีดำเดิมไม่เคยกลับสีตำหนิมีบ้างครับถ้ามองใกล้ๆอาจจะเห็นจุดหินเล็กๆนะฮะจุดแมลงนะครับเล็กๆน้อยๆนอกนั้นเดิมหมดนะลูกค้าดูนะเส้นฝากระโปรงนะยังคมกริบเลยนะ เส้น layer ฝากระโปรงชุดกระจังหน้าของแท้เดิมโรงงานนะครับกันชนหน้าแท้เดิมไฟหน้าแท้เดิมไฟเป็นโคมสีเทานะผมบอกลูกค้าก่อนนะ Isuzu ไม่เหมือนกับ Toyota นะครับ Isuzu หลายรุ่นถ้าเป็นตัว MU-X โคมจะเป็นสีเทาไม่ใช่ว่าไฟหมองนะครับโคมเป็นสีนี้เลยนะครับ Daylight โรงงานตัดหมอกโรงงานนะครับรถจริงค่อนข้างยังสภาพสวยกริบอยู่นะครับสภาพยังสวยอยู่นะฮะ ตะเข็บแก้มคิ้วนะครับกันชนกิ๊บล็อกดูดิเข้ามุมหมดเลยนะฮะไม่มีเปิดไม่มีอ้าเลยนะฮะแล้วก็ตัวแผ่นพับโป่งล้อเนี่ยเส้นนี้คมกริบเลยนะฮะเส้นคมกริบลูกค้าดูนะหมุดล้อซุ้มล้อข้างในตัวคัสซีเดี๋ยวผมให้กล้องส่องดูชัดๆเลยไม่มีผุนะบอกเลยนะครับไม่มีผุนะฮะ คัสซีต่างๆไม่มีผุนะครับยางสภาพยังดีอยู่ดอกยังผมว่าดอกยังสวยอยู่ยางไม่ต้องเปลี่ยนนะลูกค้ายางสวยเลยนะฮะยางสภาพสวยกริบเลยครับ นะครับบันได เดิมตรงรุ่นโรงงานนะครับรอยนี่แทบจะไม่มีรอยบุบอะไรไม่มีเลยนะลูกค้ามีอาจจะมีรอยเหยียบรอยอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะแล้วผมยังไม่ได้ลงแว็กนะดูแผ่นพับเส้นขอบประตูนะครับคมกริบเลยนะทุกคลิปให้ดูหมดพวกขอบประตูขอบยาง ดูแผงรีดน้ำยางชั้น2ยังอยู่นะฮะขอบยางประตูพวกเนี้ยถามว่าทำไมผมถึงให้ดู เวลาผมไปซื้อรถนะลูกค้าผมดูไอ้พวกนี้ก่อนเลยนะบางคันพวกนี้แตกยับนี่ผมเดินถอยเลยนะฮะเพราะว่ามันบ่งบอกถึงการดูแลรักษารถครับลูกค้ารถบางคันน่ะใช้งานน้อยก็จริงแต่การจอดการเก็บรักษาไม่ดีครับดูอะชุดแผงจิ้งหรีดยังสนิทกระจกเลยนะขอบเนี่ยดูขอบ ยางแหลกหลังคาต่างๆขอบกระจกชายบนยังสวยกริบเลยฮะ ยังดูดีอยู่นะครับประตูนี่คือสนิทเลยนะ สนิทเลยดูกระจกหูช้างหลังนะครับ นะฮะสภาพยังสวยอยู่นะครับลูกค้าสภาพยังดูดีอยู่ไฟท้ายเป็นเดิมโรงงานนะครับลายงาไม่มีนะครับกิ๊บล็อกกันชนหลังไม่เคยแกะนะลูกค้าเดิมๆเลยนะฮะสนิทมากครับไฟถอยท้ายทับทิมท้ายไฟเบรกคิ้วฝาท้ายนะครับนะฮะเดิมโรงงานทั้งหมดคือลูกค้าอย่างนี้ลูกค้าอาจจะสงสัยเจทำไมป้ายมันซีดจังเลยรถใช้งานหนักไม่ใช่หรอกครับป้ายรุ่นเนี้ยที่ผลิตออกมานะครับสีตกหมดครับลูกค้าป้ายหมดนี้เลยครับที่สีตกนะฮะ เดี๋ยวผมรันป้ายให้ใหม่นะครับเดี๋ยวขอป้ายทะเบียนใหม่นะครับสีก็จะสวยกริบเลย นะครับนอกนั้นก็ยังสวยอยู่นะไฟท้ายเส้นไล่ฝ้าหลังอยู่ครบหมดเลยนะดูตะเข็บต่างๆนะครับเดิมหมดเลยนะฮะท้ายเดิมนะครับลูกค้าคันนี้ผมการันตีงาน โครงสร้างงานตัวถังนะครับซื้อไปมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำผมรับซื้อคืนนะฮะแม็กสภาพยังสวยนะ คัสซีสวยมากครับลูกค้าดูดิ อันนี้เป็นสีเดิมโรงงานหมดนะครับไม่เคยพ่นใหม่นะลูกค้าเป็นสีเดิมโรงงานไม่เคยพ่นใหม่ประตูต่างๆยังสวยกริบเลยครับ สภาพยังดูดีมากครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับลูกค้าสภาพยังเดิมๆยังสวยๆอยู่ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูภายใน ผมเปิดราคาก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมลืมนะผมพูดยาวๆไปบางทีพูดไปเปิดราคาตอนท้ายคลิป เดี๋ยวลูกค้าอาจบางท่านอาจจะดูไม่ครบบางท่านอาจจะดูแค่ข้างนอกก็ชอบแล้วนะครับวันนี้นะครับ Isuzu นะครับผม MU-X นะฮะสำหรับตัวขับ2เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับลูกค้าผมเอาแค่นี้พอนะครับสำหรับวันนี้นะครับ 475,000 บาทเหมือนที่ผมบอกราคาไม่ถึง 500,000 แล้วนะครับได้รถสเปคดีๆไปใช้นะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มแน่นอนต่างจังหวัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมเล่มทะเบียนผมบังคับโอนนะลูกค้า ผมไม่ให้ลูกค้าถือเล่มลอยไว้เป็นปีหรือว่าเป็นเดือนนะครับผมบังคับโอนทุกคันนะครับถ้าคันไหนภาษีใกล้จะหมดผมต่อให้หมดราคานี้ไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มค่าส่งค่าอะไรผมไม่ได้คิดนะผมรวมไปแล้วผมไม่อยากไปกระจุกกระจิกกับลูกค้านะครับ นะฮะข้างในดูดีมากครับผมให้ดูเลยนะแต่ส่วนใหญ่ตัว MU-X ทุกคันนะผมได้มาสภาพจะดีหมดครับ แล้วรถจริงค่อนข้างที่จะขับสนุกขับสบายครับลูกค้า นะครับจอก็เป็นจอเดิมตรงรุ่นทั้งหมดชุดหัวเกียร์คอนโซลนะครับเบาะก็เป็นเบาะเดิมนะครับอาจจะมีริ้วรอยย่นของเบาะบ้างอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นหนังแท้โรงงานมันจะมีรอยย่นบ้างนะครับ นะฮะรอยย่นบ้างนะครับถือว่าไม่เยอะมากนะครับ สภาพยังดูดีอยู่นะครับลูกค้าสภาพยังสวยๆเลยนะฮะ เจ้าของก็ปูเป็นพรม 6D มาให้คันนี้เลขไมล์อยู่เท่าไหร่เอ่ยเลขไมล์อยู่ประมาณแสนปลายๆนะครับ170,000กว่าๆนะครับ นอกนั้นก็ยังดูดีอยู่พวกช่องแอร์ไม่มีแตกนะที่วางแก้วอะไรก็ใช้ได้หมดนะครับดูปุ่มปรับกระจกนะฮะไม่มีลอกเลยบางคันดูแลไม่ดีพวกนี้ลอกหมดเนี่ยพวงมาลัยพวกนี้ไม่เหลือนะครับ ลอกหมดนะครับคันนี้ยังสวยๆอยู่ชุดลายไม้ต่างๆก็ยังดูดีนะครับตะเข็บหนังเดิมชุดพลาสติกเดิมโรงงานประตูไม่เคยแกะนะครับน็อตประตูยังเดิมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวให้ดูเบาะหลังส่วนใหญ่อะเบาะที่มีรอยทุกคันเลยนะที่ได้มาจะเป็นเฉพาะเบาะคนขับครับมีรอยย่นนิดหน่อยนอกนั้นจะเบาะจะสวยหมดนะครับจะสวยหมดทุกจุดเลยนะฮะลูกค้า ส่วนจอกลางเดี๋ยวผมให้ดูนะดูตะเข็บบันไดต่างๆยังสวยนะเนี่ยผมให้ดูขอบยางพวกอะไรเงี้ย ส่วนจอกลางเนี่ยผมไม่ค่อยกล้ารับประกันเท่าไหร่ นะครับว่าใช้ได้ไหมแต่ไม่น่าจะเสียนะเดี๋ยวผมจะลองเทสดูให้นะครับนอกนั้นช่องแอร์ต่างๆเนี่ยไม่มีกรอบไม่มีแตกเลยบางคันดูแลไม่ดีพวกนี้หักหมดนะครับ หักหมดอันนี้สภาพมายังเดิมๆอยู่นะครับ และเป็นรถที่ขับสบายครับลูกค้าเป็น7ที่นั่งที่ขับสบายผมบอกเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมนี่ผมให้ดูเพราะว่าเวลาเราพับเบาะไปเนี่ยเบาะเขาจะเรียบเลยครับลูกค้าบางท่านซื้อไปเนี่ยให้ลูกให้หลานเนี่ยให้ลูกให้หลานนะคือเอาที่นอนปูครับปูนอนเลยนะ อันนี้เบาะมันจะเรียบเลยคืออเนกประสงค์มากอันนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บของถ้าไม่ใช้ก็สามารถดึงออกได้ถอนน็อต2ตัวนะครับยกอันนี้ออกได้นะครับนอกนั้นก็เดิมๆท้ายเดิมไม่เคยแกะเนี่ยไม่เคยถูกประแจเลยนะ แต่อาจจะมีรอยฝุ่นรอยอะไรเปื้อนบ้างนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดแบบละเอียดนะครับบอกลูกค้าเลยนะ ท้ายก็เดิมหมดตะเข็บท้ายเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ประตูนะครับ เดิมๆเลยนะครับ เดิมทั้งหมดเลยนะครับ สวยกริบเลยครับลูกค้า ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับเดี๋ยวให้ดูเบาะหลังดีกว่าให้ดูเบาะหลังนะครับเวลาจะขึ้นเบาะหลังก็กดตรงนี้นะครับ นี่พับอย่างนี้นะครับเขาก็จะดีดขึ้นนี่ลูกค้าให้ดูนะครับเบาะหลังนะนี่ให้ดูข้างในเลยดูพรมสะอาดไม่สะอาดนะครับ ผมเปิดให้ดูหมดนะผมไม่เคยห่วงเลยนะ รถเนี่ยพวกนี้พรมเดิมหมดนะครับแล้วพรมก็ยังถือว่ายังสะอาดนะ ก็จริงๆแล้วอ่ะเบาะแถวที่3น่ะเป็น ผมว่ามีประโยชน์นะยิ่งถ้าเป็นตัว MU-X หรือรถคันใหญ่ๆอ่ะลูกค้ามันนั่งได้สบายนะครับมันจะไม่เหมือนกับรถที่เป็น SUV 7 ที่นั่งที่เป็นไซส์เล็กนะอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าพอรถคันใหญ่บางลูกค้าบางท่านก็อาจจะไม่ได้ชอบนะฮะอาจจะตอบโจทย์ลูกค้าที่ชอบรถขับคันใหญ่ๆนี่ผมบอกนะครับเพราะว่า ผมก็อยากให้ลูกค้าซื้อรถได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าซื้อไปเพราะว่ากะว่าจะได้7ที่นั่งแต่ปรากฏว่าคันใหญ่จอดยากอะไรเงี้ยฮะมันก็จะไม่เหมือนรถคันเล็กๆที่เป็น7ที่นั่งนะครับคันใหญ่มันอาจจะหาที่จอดยากนิดนึงนะครับ แต่ราคามือสองตอนนี้ลงเยอะมาก เครื่องฟิตปังเลยครับ คือผมชอบเครื่อง Isuzu อย่างหนึ่งนะฮะเครื่องเขาทนจริงลูกค้า ทนมาก แต่ก็เหมือนที่บอกครับมันอยู่ที่ว่าเราได้รถสภาพแบบไหนมาครับ ถ้าเราได้รถไม่สมบูรณ์มามันก็จะลำบากลูกค้านะเหมือนที่ผมซื้อเนี่ยผมคัดเลยนะแต่เครื่องผมยังไม่ได้ล้างนะ เดี๋ยววันปล่อยรถผมจะล้างให้หมดคราบพวกนี้หายหมดเลยนะฮะคราบฝุ่นคราบอะไรนะเดี๋ยวผมไม่ฟังเสียงเครื่อง คือเหมือนที่ผมบอกครับคันนี้เป็นเครื่องตัวใหม่จะเป็นเครื่อง DDI เป็นตัว VGS Turbo นะฮะแก้มหน้า เดิมหมดเลยนะน็อตไม่เคยแกะนะลูกค้านี่ดูให้ดูเลยนะฮะน็อตเดิมๆทั้งหมดนะครับแผ่นกันความร้อนเดิน ชุดคันหน้าคิ้วหน้าเดิมโรงงานนะครับ ซื้อไป ใช้งานได้เลยนะฮะจะบอกว่าหน้าหนาวแต่เหงื่อออกตลอดเลยนะครับลูกค้าลมดีด้วยนะครับก็อยากได้คลิปเพิ่มเติมตรงไหนหรือว่าคันไหนลูกค้าติดต่อเข้ามาได้หรือทักเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากๆนะครับลูกค้าขอบคุณครับ